ถังป๊อปคอร์นบาร์บี้เป็นอะไรได้บ้าง
กูเครียดละ
ก็กล่องป๊อปคอร์น เริ่มง่วงแล้ว
เฮ้ย
ง่วงอ่ะ อ๋อวิทยุ เอามา
เคยเห็นเกมโชว์วะ
เอามา
เฮ้ย ตัวอะไรเหรอ อะไรดีวะ เฮ้ยคิดได้เหรอคิดได้เหรอไอ้ล็อกแมนเหรอ เฮ้ยเฮ้ยชิชูเหรอ ไอ้ชูเหรอ เฮ้ยทำไมผมไม่มีจินตนาการเลยวะ เฮ้ยสัตว์เอ้ย
เลขที่ออก
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยวงล้อเหรอวงล้อเหรอวงล้อ ฮะ
ฮัลโหล
เฮ้ย
ใหญ่ไปนะ
อยู่พอ
พ่อ
เฮ้ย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 
เครื่องทำน้ำอุ่น
เฮ้ยได้อย่าง ได้อย่าง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเจ
เออ
ดีเจ
เออว่า
ตอบได้
ถังป๊อปคอร์นบาร์บี้เป็นได้ทุกอย่าง อย่าลืมไปตามกันนะที่โรงเมเจอร์ทุกสาขา ราคา 450 บาท
ถังป๊อปคอร์นบาร์บี้เป็นได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่
ว่าเป็นถังป๊อปคอร์นอะไรดีละ
โอเค
ลาโลภดูทุกเรื่อง